ดีครับผมอยู่กับช่อง YouTube เกษตรบ้านๆนะครับ วันนี้มาขนข้าวนะครับ เกี่ยวด้วยขนด้วยนะครับผม ดูนะครับรถไถเราไปลงไปเอานะครับ น้ำก็ มิดล้อหน้า รถสี่สิบเลยนะครับผม น้ำเยอะนะครับผม เกี่ยวเสร็จก็ต้องขนพร้อมนะครับ ไม่ได้เอารถใหญ่นะครับ คนเกี่ยวนะครับผม ดูนะครับคนเกี่ยวเราอยู่ทางนู้นนะครับ นี่นะครับ หลายคนอยู่นะครับ คนเกี่ยวน่าจะอยู่ยี่สิบคนนะครับผม ยี่สิบกว่านะครับ ข้าวของเราก็นี่นะครับ เอามาใส่แตกๆแล้วนะครับ ดูนะครับ เจ้าของนานะครับ เรียงข้าวอยู่นะครับ ดูนะครับ รอมากนะครับ ฟันนะรอมากเลยนะครับ <laughs> นี่นะครับ มีร่มด้วยนะครับ แต่ร่มกลางให้ข้าวนะครับ ไม่ได้กลางให้คน <laughs> นี่นะครับผม ครับ จะเสร็จแล้วนะครับผม ใกล้แล้วนะครับ เหลือประมาณ หนึ่งงานนะครับ ผมก็ รอเรียงข้าวนะครับ นี่นะครับคนเกี่ยวของเราแดดก็ร้อนนะครับผมวันนี้ ไม่รู้จะมีพายุมาเพิ่มหรือเปล่า หรือว่าจะหมดแล้วนะครับ ต้อง คอยดูสภาพอากาศด้วยนะครับ พนักงานของเราก็เยอะพอสมควรนะครับ นาประมาณสามไร่นะครับผม นี่นะครับ พนักงานของเรามาแล้วนะครับ คูโบต้าสี่สิบนะครับผม น้ำมิดล้อนะครับ นี่นะครับมาแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม ช่อง YouTube เกษตรบ้านๆด้วยนะครับผม อ๋อ
ลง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 
โอ้ย